163 บาท 50 สตางค์อนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วขอ เดี๋ยวอีกสักครู่ได้แห่รถแห่มายังอาจารย์ตอนนี้มีไหม มาแล้วใช่ไหม อ้าวใครอยากเป็นนางฟ้านางสวรรค์ก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะจ๊ะตอนนี้รถแห่เรามาแล้วเราจะแห่รอบหมู่บ้านหรือแห่รอบโบสถ์ เรารอบบริเวณวัดเรา รอบหมู่บ้านคงไม่ไหวแล้วเนาะอาจารย์นั่น เดี๋ยวเรามาร่วมกันแห่เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เราจะท่านอาจารย์จะบอกให้เราร่วมกันตั้งขบวนนะฮะ ตั้งขบวนได้ เดี๋ยวพระอาจารย์จะบอกถ้าพร้อมแล้วจะบอกให้ตั้งขบวนเราก็ไปตั้งขบวนแห่องค์พระกฐิน
เดี๋ยวตะเบิดไปเอาของ
อันนี้รถแห่อันนี้เสียงรถแห่ใช่ไหม เสียงรถแห่ลองเสียงได้ สนุกสนานแน่นอน เปิดเพลงใครก็ได้ลุงพลอย่าเปิดให้ได้ยินนะคนกกอก
นะ ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวใส่เกลือกัน
ฝากบอกไปยังโรงทานทุกๆท่านด้วยนะครับที่จะมาออกโรงทานนำอาหารมาเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องที่มาทอดกฐินมาร่วมบุญกฐินกับพวกเรานะฮะกรุณามาแต่เช้าสักนิดนะฮะ ออกโรงทานแต่เช้าสักนิดนะฮะเพราะพรุ่งนี้เราจะถวายพระเช้าเสร็จแล้วก็เราจะทำบุญกันแล้วก็ทอดองค์พระกฐินจะได้แห่อีกสักรอบหนึ่ง ตามที่เมื่อกี้ มกทายกได้ มอบหมายกำหนดการไว้แล้ว นะฮะ
อีกประมาณ20 นาที
เป็นหนังภาพยนตร์
นะเดี๋ยวเราจะแห่กันแล้ว ตอนนี้รถแห่ดนตรีกำลังครึม
ต้นโบสถ์ ก็จะก่อสร้างเป็นพญานาคขึ้นมาจาก
วงแล้ววงแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มไหว้
แม่น้ำพ้น ขึ้นมาในวัด
แล้วก็จะแห่กฐินด้วยกัน หลังจากแห่จบก็ไวพจน์คงจะมาถึงวันนี้แหละ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะได้เห็นหน้าเห็นตากับไวพจน์เพชรสุพรรณ ศิลปินแห่งชาตินะ ตอนนี้ศิลปินแห่งชาติร่วมบุญร่วมการกุศลและเขาขึ้นที่หนึ่งเลยเรื่องของไวพจน์เนี่ย ไปเท่าไหร่ก็มาทั้งพรุ่งนี้ต้องทำกับข้าวแต่เช้า3 โมงเช้าที่101อาจารย์คิดดูนะครับ แต่งานนี้ไม่ได้อาจารย์ตัวเล็กใจใหญ่ซะอย่างเอามาได้ละ ถ้าคนอื่นนะไวพจน์ไม่มาหรอกบอกไกลจัด ท้าวสุวรรณมาแล้วเดี๋ยวคืนนี้จะแต่งตัวให้ดูเหมือน ฟังแล้ว อ๋อ มันมีมาท่านี้ใช่ไหม หมดแล้วไม่มีนะถ้าเตรียมจองได้ตอนนี้ได้เลย100ได้1 องค์
200องค์นี้200ทำ2ไร่ได้ไอ้ไข่ วัดเจดีย์ นี่200ไอ้ไข่จากนครศรีธรรมราชวัดเจดีย์ใครมาทำได้200แล้วเอาไปเลยตอนนี้นะเหลือเท่านี้หมดแล้วก็หมดเลยนะ มาตรงนี้ได้เลยตอนนี้มาตรงนี้ได้เลย นะ100เดียวเลยตอนนี้มีผู้ใจบุญเนี่ยเขา ขาย99เลยตอนนี้อ้าวมาเอาได้เลยตอนนี้เอามาเอาได้นะตอนนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมบอกก่อนแล้วหมดแล้วหมดแล้วเพราะว่า โอ้ อะไรเดี๋ยวจ่ายตังค์ พี่น้องครับ